มาดูกันว่าเรือสำราญขนาด สองแสนสามหมื่นหกพัน ตันเนี่ยเข้าจอดที่ท่าเรือยังไงนะครับ บอกเลยว่าถอยเข้าซองยังกับรถกระบะครับ นี่คือเรือ Wonder of the Sea ครับ เรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดในโลกปี สองพันยี่สิบสอง ครับกำลังจะเข้าจอดที่ท่าเรือเมืองนัสซอประเทศบาฮามัสเดี๋ยวจะเข้าจอดท่าเรือข้างๆเรือเราจอดตรงนี้นะครับ เป็นเรือในบริษัทเดียวกันนะครับในเครือ Royal Caribbean ตอนนี้กำลังหมุนตัวเพื่อเข้าจอดนะครับใช้เวลา หก นาทีเลยในการหมุนตัว เรือยาวอยู่ที่ สามร้อยหกสิบสอง เมตรครับไม่ต้องใช้เรือลากจูงในการเข้าจอดนะครับดูเรือลำสีเหลืองๆครับเรือชูชีพเป็นการออกแบบให้พร้อมที่จะปล่อยลงอย่างสะดวกและรวดเร็วครับจะติดอยู่ข้างๆเรือแบบนี้เลยครับผู้โดยสารแล้วก็ลูกเรือเนี่ยสามารถขึ้นจากระเบียงเรือได้เลยนี่ครับท่อคู่สองแผงครับผ่ามาเรียบร้อยครับแว้นแน่นอนกำลังจะถอยเข้าจอดครับคือใบจากท้ายเรือเนี่ยสามารถหมุนได้โดยอิสระนะครับไม่ต้องพึ่งเรือลากจูงในการเข้าจอดครับเรือในคลาสนี้ที่ผมเคยอยู่ก็คือ Symphony of the Sea กับ Harmony of the Sea นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสไลเดอร์จากชั้นดาดฟ้าลงมาเลยครับมาถึงชั้นห้าเรือกินน้ำลึกลงไปเนี่ยเกือบสิบเมตรเลยนะครับเห็นระดับบอกไหมก็จะมีชั้นใต้ท้องเรืออีกสามชั้นครับนั่นหมายความว่าจะมีห้องพักลูกเรือที่อยู่ใต้ระดับน้ำลงไปด้วยครับดูความเร็วในการถอยเข้าจอดครับไม่ได้ช้าเลยนะข้างท้ายเรือเนี่ยจะมีเวทีการแสดงด้วยครับแล้วก็มีสระน้ำที่เป็นเวทีการแสดงเกี่ยวกับ Aqua Theater ครับแล้วก็จะเริ่มเห็นผู้โดยสารออกมาจากห้องพักมาดูแล้วครับห้องพักราคาไม่เท่ากันนะครับอย่างมีระเบียงตรงนี้ก็อีกราคาหนึ่งอย่างห้องสวีทก็อีกราคาหนึ่งเราจะเห็นว่ามีรูสองรูสี่เหลี่ยมเห็นไหมครับเขาเปิดออกมาตรงนี้เรียกว่า gangway ครับหรือว่าทางออกเรือปกติแล้วเนี่ยจะอยู่ชั้นเสมอน้ำครับเวลาเรือจอดแล้วเนี่ยก็จะมีสะพานมาทอดให้ผู้โดยสารกับลูกเรือออกไปเที่ยวครับอย่างลำใหญ่เนี่ยก็จะมีหลายทางออกนะครับหัวเรือกลางเรือท้ายเรือเนี่ยอย่างกลางเรือตรงนี้ก็เปิดได้อีกครับแล้วก็หัวเรือก็เปิดออกมาแล้วครับหนึ่งทางตรงนี้ก็คือ bridge ครับหรือว่าสะพานเดินเรือห้องที่ควบคุมเรือทั้งหมดครับจริงๆมันจะยาวไปถึงฝั่งนู้นเลยแต่ส่วนที่ยื่นออกมาเรียกว่า bridge wing ครับเป็นปีกยื่นออกมานี่อย่างห้องพักที่แพงที่สุดตรงนี้ครับห้องสวีทครับอยู่ชั้นดาดฟ้าเรือเลยครับราคาห้องเนี่ยขึ้นอยู่กับเส้นทางเรือแล้วก็ขนาดเรือครับขั้นตอนการเข้าจอดอะไรทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นาทีถึงครึ่งชั่วโมงครับแล้วแต่ท่าเรือนั้นๆนะทุกคนดูความยาวของเรือครับยาวมากครับสามร้อยหกสิบสอง เมตรครับความกว้างอยู่ที่ ห้าสิบ กว่าเมตรเลยครับซึ่งยาวกว่าเรือบรรทุกเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกครับตรงท่าเรือก็จะมีการเตรียมสะพานทางขึ้นไว้สำหรับการทอดไปยังเรือนะครับนะครับก็มีการทำงานของเจ้าหน้าที่ท่าเรือครับวุ่นวายมากเช้าๆจอดเสร็จเรียบร้อยครับเหมือนโรงแรมลอยน้ำไหมครับเช้านี้ผมไม่มีงานครับเดี๋ยวกลับห้องไปชิวๆครับเดี๋ยวผมจะลงไปกินที่ร้านอาหารจีนนะครับมาเทรดหน่อยเผื่อได้ค่าร้านอาหารจีนนะตอนนี้เข้าออเดอร์ไปแล้วครับ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ครับใช้สัญญาณในการนำทางอย่างเดียวครับไม่ต้องวิเคราะห์กราฟเองง่ายขึ้นเยอะครับแต่ตัวสัญญาณเนี่ยมีแบบฟรีกับไม่ฟรีนะครับเป็นแบบรายเดือนกับหนึ่งนาทีเป็นแบบฟรีครับมีความแม่นถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับมันจะเตือนขึ้นมาว่าตรงจังหวะไหนหน้าเข้าก็จะมีลูกศรเตือนขึ้นมาครับก็เป็นอีกกระเป๋าหนึ่งนอกจากเงินเดือนนะครับแต่ผมไม่ได้ win ตลอดนะบางทีมีช่วงข่าวเศรษฐกิจแรงๆเนี่ยก็ loss เหมือนกันนะแต่วันนี้เปรมๆครับ สองพันหกร้อย ครับใครอยากศึกษาเนี่ย add เข้ากลุ่มผ่าน คิว อาร์ Code อันนี้ได้เลยครับแล้วก็ทักบอกแอดมินได้เลยว่าดูมาจากคลิปนี้ในกลุ่มก็จะมีโค้ชสอนตั้งแต่ไม่เป็นเลยครับมีไลฟ์สดสอนด้วยเปิด account วันนี้รับสัญญาณหนึ่งนาทีฟรีด้วยครับ